ครับผมขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มาที่บ้านของแม่น้องพีมนะครับผมเพื่อมารับชมรับฟังแนวทางของแม่น้องพีมนะครับผม วันนี้ทางช่องซุ่มมานะครับผมได้ช่องเดียวได้คนเดียวนะครับ เอาใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับผมวันนี้เราซุ่มมานะครับเราทำคนเดียวเลยวันนี้สบายใจนะครับผมเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของแม่น้องพีมฝันเมื่อคืนนะครับฝันเมื่อคืน นะครับเดี๋ยวว่าแนวทางจะเป็นแบบไหนแต่ที่รู้ๆเราซุ่มมา <laughs> ครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ มารับชมรับฟังกันครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่เป็นจั่งใดน้อคือว่าฝันดีคักแท้เมื่อคืน
เออ <laughs> กะฝันอยู่จ้าฝันเกี่ยวกับไอ้ เห็นทั้งงูทั้งปลาไหลนะจ้ะ ฝันว่าอันบอกแฟนว่าให้พาไปทงหน้าเนี่ยว่าสั่นบัดไปก็เห็นคนหลายหลายว่าสั่น บัดนี้เลี้ยวลงไปเห็นผู้เขาเจ้าหาปลาไหลไหมจ้ะ
อืม
คนนั้นละหาหลายน่ะเต็มทั้งปลาไหลทั้งงูปนกันอุ่นๆอยู่ว่าสั่นในความฝัน
อื
เห็นทั้งปลาก็เห็น
ม ปลาก็งู
จ้ะปลาไหลก็มีจ้ะงูต้องเป็นงูน้อย
อืม
ที่ฝันนะ คนหาเต็มอยู่ เลยบอกแฟนเราไปเบิ่งดูเขาเจ้าหาอีหยังว่าซั่น ไปเลี้ยวลงไปมีแต่ปลาไหลกับปลางูกับปลา
อืมบาดนี้ <coughs> แม่น้องพิมพ์ได้จับปลาบ่
บ่จ้ะมีแต่ยืนเบิ่ง
อืม
<laughs> มีแต่บอกอันแฟนว่าให้ เอาเสียมไปให้ไปก้นแน่ว่าซั่นไปก้นกบหากบเขาไงว่าซั่นเพิ่นก็เลยถือเสียมไป พอถือเสียมไปไปซั่วซั่วซั่วไปได้บักหอยหอยเชอรี่หน่วยบักใหญ่สี่ห้าหน่วย
อ๋อบัดสิได้มาได้บักหอย
แต่ได้บักหอยไปบอกไปขัวกบเพิ่นบ่ได้กบเพิ่นได้บักหอยแม่จ้ะ
อืมเอามือจับเอาเลยบ่ค่ะ
จ้ะจับใส่ถังเลย
อืมสิตีเป็นตัวใดน้อบาดนี้
บักหอยเชอรี่มีแต่หน่วยบักใหญ่จ้ะในความฝัน
หอยนี่ก็เป็นได้ทั้งห้าทั้งหกเนาะ
548
548พ่อน้องพิมพ์ว่า 548
ปลาเห็นทั้งปลาปลาไหลทั้งงู
ปลานี่ก็เป็นเจ็ดเป็นแปดนะอืม
งูก็งูแต่ว่างูน้อยจ้ะ
อืมสิบ่78ซะบ่ปลาไหลกับงูนี่
นี่สิแม่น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 อะไรงู 78แม่น
เออ 78 88 77ได้หมด
จ้ะ
อันนี้ตีซอย
878แม่นครับ
<laughs> ตีบ่เป็น
ตีซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ตีซอยเดะนี่ <laughs> แต่ว่าบักหอยนี่ต้อง85ล่ะ
แม่นบ่จ้ะ
อืมต้อง85ล่ะบักหอย
878 คืออยู่ครับ มักอยู่ขึ้นมักอยู่
อืม
85
878
แม่น
เราเอามือจับได้จับพร้อม
จับจ้ะ
ก็อย่าลืมเลขห้า อืมคือ
เออ
จับบักหอยล่ะ จับบักหอยใส่ถัง บักหอยมีแต่หน่วยบักใหญ่ส่ำเปียในความฝันน่ะหอยเชอรี่หน่วยใหญ่จ้ะ
อื ม ค่ะ785เป็นจั่งใดคือบ่
คือ
ก็มักอยู่เดะจ้ะเพราะว่าปลาก็มีเจ็ดอยู่แหมจ้ะปลาก็เจ็ดอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ
เนาะ 785 เนาะ อืม
ปลาไหล ปลาไหลกับงู
เราต้อง
งูก็สิบ่เจ็ดอยู่บ่จ้ะ
ตีช่วยกันเด้อค่ะความฝันบัดแต่ว่าถือว่าฝันดีเนาะฝันว่ามีแนวใดแนวเอา
<chuckles> จ้ะ จ้ะ
ก็ตีคร่าวๆ785เนาะค่ะเนาะ คุณแม่ตีเป็นตัวใดค่ะคิดว่าในใจมัก
ก็สิมักเจ็ดล่ะจ้ะเจ็ดกับแปดมักอยู่ล่ะจ้ะ
7กับ8เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
มักอยู่เจ็ดกับแปด
ก็น่าสนใจอยู่78
จ้ะ เพราะมีปลาก็มีเจ็ดอยู่แล้วเนาะงูแต่ว่าหั้นตีว่าหั้นเป็นงูงูน้อยบ่แม่นงูใหญ่
อืม งูน้อยบ่
จ้ะปลาไหลพร้อมแหม
อืมทางเขางูใหญ่นี่เขาเจ้าว่าตีเป็นเก้า
แม่นบ่จ้ะ
งูน้อยสิเจ็ดนะมันสิมาอีกว่าเจ็ด
เจ็ด เจ็ดแปดเก้าบ่จ้ะ
เอาพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะความฝันอันนี้เป็นความฝันเท่านั้นเนาะ
978นี่ก็งาม
อืม 978พ่อน้องพิมพ์บ่า
มันเบิ่งจั่งหนึ่ง งูงูเนาะ ต้องตีช่วยกันเบิ่งครับ
ทั้งเก้าทั้งแปดทั้งเจ็ดล่ะแหม <laughs> หนูมักอยู่นี่
อืม เนาะ มักอยู่นี่คือ
จ้ะ
78มักอยู่พิเศษคือ78นี่เนาะสรุปแล้วเนาะค่ะ
จ้ะ
มัน น้องพิมพ์ได้บอกเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่จ้ะมีแต่มื้อวานหนูพาไปไหว้ปู่แล้วจ้ะมีแต่เสี่ยงเซียมซีกับคนน้อย
อืมได้ตัวใดหมู่บ้านเต็มซี่
น้องครีมก็ได้ เบอร์หนึ่งจ้ะ หนู
หนึ่งตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียวบัดนี้แม่ก็เสี่ยงเซียมซีก็ได้เบอร์หนึ่งคือกันบัดนี้
<laughs> ได้หนึ่งตัวเดียวคือกัน
คือกันจ้ะผู้พ่อบัดได้สี่แม่นบ่
โอ้เลขสิบ่มาหนึ่ง
พ่อได้4ครับ
ผู้พ่อได้สี่จ้ะ
อ๋อ
พาไปไหว้มีปู่หัวค่ำ
114
อืม เลขสิบ่มาหนึ่งซะบ่เนาะค่ะจับไม้เซียมซีแต่ใดได้แต่เลขหนึ่งขึ้นหน้า
<laughs>
บาดนี้เราไปเอาอยู่เกาะเจ้าแม่นาคีนี่ก็ เป็น16บ่ค่ะหรือ13
หนึ่งน้องครีมน่ะ13จ้ะ
โอ
ของพ่อน่ะ 16
้ อันนี้ก็มาหนึ่งคือกันไม้เซียมซีอยู่เกาะแม่นาคีเนาะ
แต่มื้อนั้นน้องครีมเขียนบอกก็สิบ่แม่น114บ่จ้ะ
โอ้มื้อนั้น
ที่ว่าเอา
เออแม่น
แม่นบ่
1114
แม่น
ค่ะ
เด้อจ้ะแม่นๆ
แม่นแม่นแม่นที่น้องครีมเขียนให้
ของน้องครีมที่เพิ่นเขียนให้มื้อน่ะ
โอ้114
14เด้ครับ
จ้ะมีของน้องครีมอยู่
แม่น
เอาสิได้สรุปมื้อสุดท้ายเนาะใกล้มื้อเนาะสิได้สรุปเลขกันบัดนี้
<laughs> ตรงกับของน้องครีมเลย
ค่ะ ตรงกับน้องครีมก็เขียนใส่กระดาษ114มื้อนั้นกับ04เด้อเนาะค่ะที่เพิ่นเขียน
จ้ะแม่นๆจ้ะกับ 04
แม่นแม่นครับ
อืมค่ะแต่ว่าที่เพิ่นบอกออกจากปากนี่เพิ่นบอกตัวใดค่ะ น้องพิมพ์
ตัวเก่าเด้อเนาะเพิ่นบอกตัวเก่าแหม
แม่น เพิ่นบอก694ครับ
694
694อืมเพิ่นสิมักแต่เลขตัว69นี่เนาะ
เพิ่นบอก จ้ะ
694น้องพิมพ์บอกออกจากปาก ที่เหลือก็เป็นไม้แซมซี่แล้วก็เขียนเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็มีได้ช็อตได้ตอน เฮาก็รวบรวมไว้เนาะค่ะมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ก็คือน้องพิมพ์เพิ่นกะแล้วแต่อารมณ์เพิ่นจะบอกบ่ค่ะ
แม่นจ้าแต่ส่วนมากก็สิวันพระหลายเพิ่นสิเว้าหลายคันนั่งฟังแต่คัน
อืม
ถามดู๋ๆเพิ่นสิบ่ค่อยเว้าดอกจ้า
เพิ่นสิบ่ค่อยเว้ากันเฮาถามดู
จ้า จ้า
แม่นอยู่ค่ะแล้วแต่อารมณ์เพิ่นสิเว้า
ต้องปล่อยเพิ่นนั่งเล่นนั่นเล่นนี่ลางเที่ยเพิ่นก็เว้าไปของเพิ่นนี่ก็สิเว้าก็เว้าออกซื่อๆล่ะจ้าต้องนั่งฟังเพิ่น
อืม อ๋อเพิ่น แต่ว่าเพิ่นเว้าออกจากปากนี่เพิ่นบอกคุณแม่ผู้เดียวบ่มื้อนั้น
นี่ครับคุณพ่อมัน
มื้อนั้นบ่แม่นบอกพ่อบ่ที่ว่าเพิ่นบอกเลขอิหยังโต สองหยังเกาะ
258
258มีแต่บอกพ่อเดะจ้ะ
อืมบอกพ่อน่ะ258
แต่ว่าบอกมื้อเออบอกมื้อนั้นบอกก็บอกแม่อยู่ที่ว่า694น่ะก็บอกแม่อยู่จ้ะ
อืม
เพิ่นซิมใส่หูนี่ล่ะมื้อนั้น เลขออกตัวใดเนาะ694เพิ่นว่า
อืม 694
<laughs> จ้ะ
เพิ่นสิว่าจั่งซี้เนาะ
จ้ะ
เฮาสรุปแล้วน้องพิมพ์สิบอกสองรอบคืออั่น694แล้วก็อีกรอบหนึ่งอิหยังก็ค่ะบอกพ่อ
หาหมอ
หือ
น้องบอกเลขตัวใด บอก โตน่ะตัวใด
258กับ
อ๋อ
258
694
258กับ694นี่บอกคุณแม่น้องพิมพ์
จ้า
258นี่เพิ่นสิบอกพ่อเพิ่นอันนี้คือส่วนของน้องพิมพ์เนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
ค่ะอันส่วนของคุณแม่ฝันนี่ตั้งหากคุณแม่ก็มัก78 FC สิตีเป็นตัวใดต้อง
จ้ะ
แล้วก็57บ่เพิ่นบอก
พิจารณาเบิ่ง
รอบท้าย
รอบสุดท้ายบอกอีก
57ครับเพิ่นนั่งเล่นอยู่นี่ละเพิ่นเว้าเล่นจั่งซี้ครับ
อ๋อค่ะ อ๋อเดี๋ยวเราฟังคุณพ่อเพิ่นว่าน้องพิมพ์บอกรอบสุดท้าย57
แม่นครับ
อื
มื้อก่อน
มค่ะ
นั่งเล่นนำกันเพิ่นเล่นของเล่น
อืมค่ะ
ก่อนสินอนครับเพิ่นเว้า 57ค่อยๆเพิ่นว่า
อันนี้ คือส่วนของน้องพิมพ์บอกคุณพ่อ258กับ57
แม่นครับ
แล้วก็บอกแม่694
แม่นครับ
เลขน้องพิมพ์จะมีเท่านี้เนาะค่ะที่เหลือเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษเนาะต้องตีเอาเนาะบางที่มันเพิ่นเขียนเลขบ่เป็นเพิ่นเขียนหนังสือบ่ทันเป็นเนาะเพิ่นห้องก็4 ขวบ
ครับ <laughs> ต้องช่วยกันเบิ่งเด้อ FC เด้อพี่น้องเด้อ
เฮาก็ตีเอาเนาะซุมนั้นน่ะตีเอาแม่น แม่นเอา
ห่างเที่ยนี่ก็ตัวเลขกับภาษาเด็กน้อยเราก็เข้าโรงเรียน 7 มื้อนะครับ
ค่ะภาษาเด็กน้อยค่ะ
ครับ
พิจารณาเบิ่งแต่ว่าเพิ่นเว้าออกจากปากนะมีบ่กี่ตัว
ครับผม ครับ
เอาสำหรับความฝันคุณแม่นี่ต้องตี
จ้า
ว่าคุณแม่มักสรุปย่อๆคือ78คุณแม่มักเนาะ
ตีบ่เป็น จ้า
เพิ่นก็บ่คือมักบ่คือกันหรือบ่ FC อาจสิตีต่างจากนี้ก็เป็นไปได้ เป็นให้แนวทางเป็นพิจารณาเบิ่งฝันดีก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาเว้าพูดจาสนทนาภาษาเลขเบอร์หวย ตัวเลขสำหรับคนมักตัวเลข ก็บ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันเด้อค่ะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง มื้อนี้ก็มานั่งกินข้าวมาเว้ากัน เรื่องเลขเรื่องหวยกับคุณแม่น้องพีมนะคะว่า เลขไปจังใดมาจังใดแน่ค่ะก็ร่วมยอดไว้ในคลิปนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกับ FC ไว้เด้อค่ะเด้อ
แล้วการคุณพ่อเพิ่นมาเมื่อวานนี่นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นมาเห็นเลขคุณพ่อ
อืม
เชิญทางนี้จักบาทนะครับมาเพิ่นสิถามจักบาทเนี่ย
เอาเดี๋ยว